รัฐมนตรีกลาโหมจีนออกคำเตือนโดยตรงถึงพันธมิตรของสหรัฐว่าหากอำนาจอธิปไตยของจีนเหนือไต้หวันถูกท้าทายฐานทัพทหารสหรัฐในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จะถือเป็นเป้าหมายโดยชอบธรรมปักกิ่งจะไม่ยอมทนต่อการแทรกแซงจากต่างชาติฮุนเซนหักหลังจีนทำเอเชียก้าวเข้าสู่สงครามจีนระดมกำลังยึดเกาะไต้หวันก่อนโอกาสแห่งหน้าต่างเวลาที่มีมากที่สุดที่กำลังจะหมดลง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ที่อยู่รอบๆโลกเราในปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี่นะครับมันไม่เกี่ยวข้องแล้วนะครับว่า มันจะเกิดขึ้นที่ใดเพราะว่าแต่ละสถานที่นี่แหละครับมันก็จะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกันกลายเป็นลูกโซ่ท่านผู้ฟังครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเราข้างๆบ้านเรานี่แหละครับเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกันระหว่างไทยปะทะกับกัมพูชาและดูเหมือนมันมีอเมริกามีจีนมาเกี่ยวข้องมันกระทบไปถึงไต้หวันเพราะว่าสถานการณ์ที่ ดุลยภาพในพื้นที่แถบนี้มันถูกกระทบกระเทือนอีกครั้งหนึ่ง หลังการมาของทรัมป์ที่ต้องการขยายอิทธิพลต้องการแผ่อิทธิพลกลับคืนมาหลังจากที่ปล่อยให้จีนนี่แหละครับแผ่ขยายอิทธิพลลงมาเนิ่นนานมากว่าสิบปีสถานการณ์ปัจจุบันที่ทรัมป์นี่แหละครับอเมริกามองเห็นจีนเป็นศัตรูอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี่แหละครับจีนนั้นก็เฝ้าระวังและเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลาสถานการณ์การปะทะกันที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาดูเหมือนว่ามันทำให้จีนนี่แหละครับต้องดูเหมือนว่า สูญเสียอำนาจในการที่จะครอบครองแผ่อิทธิพลในพื้นที่แถบนี้ลงอยู่ๆอเมริกาก็กระโดดเข้ามาท่านผู้ฟังครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องราวของวีรกรรมการหักหลังของผู้นำกัมพูชานั่นก็คือการที่ฮุนเซนหันไปจับกือจับมือกับอเมริกาตบหน้าจีนนี่แหละครับอดีตทหารเขมรแดงผู้ที่เคยหักหลังเขมรแดงได้ไปเข้ากับกองทัพเวียดนามเพื่อโค่นล้มระบอบเขมรแดงครั้งนี้ก็เช่นกันเมื่อจีนเริ่มแผ่อิทธิพลซึมลึกลงวางรากฐานในกองทัพกัมพูชาซึ่งช่วงแรกนี่แหละครับเขมรเองก็ยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นลูกน้องจีนอย่างเต็มตัวโดยได้รับความช่วยเหลือจากจีนนี่แหละครับตัวอย่างเช่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นกัมพูชาได้รับมอบเฮลิคอปเตอร์แบบฮาบิน แซด เก้า จำนวน สิบสอง ลำนะครับจากเงินกู้อัตราดอกเบี้ยต่ำรัฐบาลจีน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐและในปีถัดมาเนี่ยแหละครับกัมพูชาก็ได้รับบริจาครถบรรทุกจีนอีก ยี่สิบหก คัน ชุดเครื่องแบบทหารอีกกว่า สามหมื่น ชุด การก่อสร้างสถาบันกองทัพบกด้วยทุนจากจีน อาวุธยุทโธปกรณ์ในกองทัพอีกมากมายล้วนมาจากจีน ที่ใช้ในการปะทะกับไทยนี่นะครับก็เป็นของจีนล้วนๆ ผลประโยชน์เชิงกลยุทธ์ของจีนก็คือการแบ่งแยกอาเซียนและกัมพูชาเนี่ยนะครับถูกใช้เพื่อจุดประสงค์ดังกล่าว สถานการณ์ที่จีนถูกหักหลังนี่แหละครับล่าสุดกลายเป็นว่าฮุนเซนพยายามดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามามีบทบาทเพื่อลดอำนาจจีนลงถึงขนาดร่อนจดหมายเชิญสหรัฐนี่แหละครับเข้ามาใช้ฐานทัพเรือที่ฐานทัพเรือเลียมซึ่งจีนเป็นคนสร้างและจีนหวังที่จะขยายอิทธิพลนำกองเรือจีนเรือดำน้ำของจีนมาเทียบท่าในบริเวณท่าเทียบเรือเลียมแห่งนี้เพราะว่าถ้าเผื่อจีนนี่แหละครับสามารถลงลึกอิทธิพลลงมาจนถึงตรงนี้ได้นี่แหละครับมันก็จะขยายอำนาจไปถึงทะเลทะเลจีนใต้นั่นก็จะไปกระทบกับอเมริกาโดยตรงที่มีการใช้ฐานทัพเรือใช้เส้นทางการเดินเรือโดยเฉพาะในช่องแคบมะละกานี่แหละครับสถานการณ์ที่กัมพูชาฮุนเซนนี่แหละครับหักหลังจีนโดยเชิญเชื้อเชิญอเมริกาเข้ามาตั้งฐานทัพรวมถึงเหตุการณ์ที่ทรัมป์ใช้เรื่องภาษีนี่แหละครับกดดันจนสามารถทำให้ไทยกับ กัมพูชาหยุดการปะทะชั่วคราวแต่ไม่ใช่ว่าการจะหยุดโดยถาวรสถานการณ์ปัจจุบันถ้าเผื่อยังมีการยั่วยุกันอยู่นะครับมันก็พร้อมที่จะปะทุขึ้นมาอีกครั้งแม้ว่าอเมริกานี่แหละครับจะเริ่มเข้ามามีบทบาทสถานการณ์ที่มันยังคงเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับมันเกิดขึ้นจากการที่ฮุนเซนนี่แหละครับใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่นกับไฟนะครับ การที่จีนนี่แหละครับต้องถูกดันกลับคืนสู่ประเทศตัวเองจากการมาของอเมริกาถือเป็นการหักหน้าจีนอย่างรุนแรงและการหักหลังจีนก็คือการเล่นกับไฟจีนจะต้องถอนแค้นคืนอย่างแน่นอนนี่คือเล่ห์เหลี่ยมของผู้นำประเทศผู้ที่เคยล้มล้างระบอบการปกครองเขมรแดงด้วยข้ออ้างในการโค่นล้มอำนาจเผด็จการแต่เขากลับสร้างฐานอำนาจให้กับตัวเองและตระกูลมาอย่างยาวนานจนนำพาเขมรให้กลายเป็นประเทศเผด็จการเสียเอง ท่านผู้ฟังครับสงครามการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เฉพาะวัฒนธรรมและก็วัดวาอารามเท่านั้นแต่มันยังเป็นรอยเลื่อนทางภูมิศาสตร์และเป้าหมายอาจเป็นทางรถไฟสายแพนเอเชียของจีนท่านผู้ฟังครับนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมกระสุนปืนตกใส่เซเว่นนี่แหละครับการโจมตีทางอากาศของไทยก็ทวีความรุนแรงขึ้นและไทยนี่นะครับดูเหมือนว่ามีผู้เสียชีวิตรวมๆแล้ว สามสิบ รายประชาชนกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนไทยกล่าวโทษการรุกรานของกัมพูชากัมพูชาก็ระบุนะครับว่ากำลังต่อต้านการรุกรานของไทยทรัมป์ได้แทรกตัวเข้ามาเป็นคนกลางโดยใช้การคุกคามทางด้านการค้าและอิทธิพลด้านภาษีต่อรองแต่เดิมพันที่แท้จริงอาจซ่อนอยู่ใต้รางรถไฟ ที่จีนต้องการขยายอิทธิพลเข้ามาอย่างอาเซียน วิสัยทัศน์ของจีนก็คือการเชื่อมต่อที่ไร้ร่องรอยทั้งการขนส่งสินค้าการท่องเที่ยวการค้าแบบหลายขั้วอำนาจทางเลือกทางกายภาพที่ปราศจากปัญหาทางทะเลการควบคุมของชาติตะวันตกแต่ทุกประเทศที่ตั้งอยู่ตามแนวเส้นทางรถไฟเนี่ยครับล้วนบอกเล่าเรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งกว่ากัมพูชานั้นเป็นพันธมิตรของจีนไทยก็เป็นพันธมิตรสนธิสัญญากับสหรัฐที่มีการซ้อมรบและสัญญาอาวุธเส้นทางรถไฟจีนมาที่เมียนมาหยุดชะงักเนื่องจากความขัดแย้งเส้นทางจีนเวียดนามล่าช้าเนื่องจากความล้มเหลวของญี่ปุ่นและขณะนี้บริษัทจีนกำลังเริ่มดำเนินการใหม่อย่างเงียบๆหากระบบเครือข่ายหยุดทำงานโครงการของจีนที่ต้องการแผ่ขยายอิทธิพลผ่านทางรางรถไฟล้มเหลวใครจะได้ประโยชน์นอกจากอเมริกาตอบแบบไม่ต้องคิดครับท่านผู้ชมครับ นักวิเคราะห์เรียกสถานการณ์เช่นนี้นะครับว่าเป็นจุดชนวนของสงครามเย็นครั้งใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มหาอำนาจตะวันตกไม่อาจเทียบเคียงขนาดโครงสร้างพื้นฐานของจีนได้แต่พวกเขาสามารถทำลายมันได้ปลุกปั่นความขัดแย้งชะลอการเชื่อมโยงรักษาความแตกแยกและพึ่งพากันของอาเซียนจีนกล่าวโทษมรดกแห่งยุคล่าอาณานิคมสหรัฐเรียกร้องให้มีฐานการอดทนอดกั้นขณะเดียวกันก็ส่งสัญญาณสนับสนุนไทยส่วนทางรถไฟซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเส้นทางสันติภาพอาจกลายเป็นสนามรบในปัจจุบันสันติภาพที่นี่ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องพรมแดนเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวว่าใครจะเป็นผู้สร้างอนาคตของเอเชียอีกด้วยแต่พลันที่เหตุการณ์เปลี่ยนขั้วหักหลังของฮุนเซนกลายเป็นอเมริกาจะเข้ามามีอิทธิพลในแถบนี้มากขึ้นภายหลังการมาของทรัมป์ที่มองจีนเป็นศัตรูนี่แหละครับ ซึ่งมองจีนเป็นศัตรูชัดเจนและกำลังคืบคลานแผ่อิทธิพลอย่างรวดเร็วโดยใช้ภาษีการค้าเป็นตัวเป็นยาสามัญประจำบ้านที่ใช้ได้กับทุกภูมิภาคการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชานี่แหละครับสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วด้วยนโยบายภาษีผ่านเส้นตายของทรัมป์กำหนดและเกิดขึ้นทั่วโลกกลายเป็นหมากเกมสำคัญที่กดดันจีนนะครับกดดันพลังอำนาจจีนให้ถดถอยออกจากภูมิภาคแถบนี้ ท่านผู้ฟังครับแม้ว่าจีนจะพยายามจับมืออย่างเหนียวแน่นกับทั้งรัสเซียและอินเดียรวมทั้งอิหร่านเกาหลีเหนือแต่ประเทศต่างๆเหล่านี้นี่นะครับก็ไม่ได้แสดงหรือว่ามีพลังอำนาจใดๆที่จะลดทอนหรือต่อกรกับอเมริกาได้ทุกชาติยังต้องพึ่งพาจีนยังพึ่งพึ่งพาอาศัยจีนกลายเป็นภาระซะมากกว่าจังหวะที่สงครามการปะทะที่มันกำลังจะเกิดขึ้นทั่วโลกที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทั้งรัสเซียยูเครนไทยกัมพูชาอิหร่านอิสราเอลกำลังกลายเป็นจังหวะอันดีที่สุดที่จีนจะบุกยึดไต้หวันนะครับเลขาธิการนาโต้เคยกล่าวเตือนชาติยุโรปไว้ว่ารัสเซียเตรียมการบุกนาโต้อเมริกาอังกฤษจากนั้นจีนก็จะบุกยึดไต้หวันนะครับผ่านการทาง ผ่านการผ่านทางเบลารุสและก็ประเทศแถบทะเลบอลติกพร้อมกับการปะทะไทยกัมพูชาอิหร่านอิสราเอลและเหตุการณ์นี้เนี่ยครับมันกำลังจะเกิดขึ้นอเมริกาจะไม่สามารถทุ่มกำลังทั้งหมดมาไต้หวันได้เพราะว่าต้องปกป้องยุโรปจากรัสเซียการเคลื่อนทัพเรือดำน้ำนิวเคลียร์สองลำเข้าประชิดพรมแดนรัสเซียกลายเป็นการส่งสัญญาณให้จีนต้องเร่งบุกยึดไต้หวันครับท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับจีนนั้นก็มีการซ้อมรบในสนามจริงล้อมรอบไต้หวันแทบทุกวันโดยไม่อ้อมค้อมเลยแหละครับว่าจีนกำลังวางแผนสงครามโดยการยกพลขึ้นบกโจมตีไต้หวันการซ้อมครั้งใหญ่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีการใช้เรือรบสิบหกลำล้อมรอบไต้หวันซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดในวันเดียวและมากกว่าร้อยลำในเดือนกรกฎาคมกองกำลังภาคเหนือและภาคใต้เคลื่อนทัพลงมาชายแดนไต้หวันมีการขึ้นบินของเครื่องบินกว่าสองร้อยห้าสิบครั้งด้วยเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินทิ้งระเบิดที่พร้อมจะปฏิบัติการจริงได้ทุกเมื่อกองทัพอากาศจีนได้เพิ่มการฝึกฝนทางทหารเพื่อปิดล้อมไต้หวันเมื่อสงครามปะทุขึ้นนี่เลยครับเกาะไต้หวันจะถูกโดดเดี่ยวอย่างรวดเร็วกองกำลังทหารต่างชาติจะไม่สามารถแทรกแซงการฟื้นฟูไต้หวันของจีนได้ กองทัพอากาศจีนเพิ่งทดสอบระบบโดยเครื่องบินขับไล่ เจ ยี่สิบ ของจีนนี่นะครับได้บินหลบเลี่ยงระบบป้องกันทราสนะครับโดยบินผ่านช่องแคบสึซิมะนะครับมังกรผู้ทรงพลังสามารถเอาชนะเรดาร์อันทรงพลังของอเมริกาได้แม้ว่าจะยังไม่มีความคิดเห็นใดๆออกมาจากทางฝั่งพันธมิตรอเมริกาเครื่องบินขับไล่ล่องหน เจ ยี่สิบ ของจีนบินผ่านช่องแคบซึซิมะนะครับซึ่งอยู่ระหว่างจีนและซึ่งอยู่ระหว่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้รวมถึงช่องแคบบาชิซึ่งอยู่ระหว่างฟิลิปปินส์ไต้หวันโดยที่สื่อปักกิ่งอ้างว่าเรดาร์ของประเทศต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถตรวจพบเครื่องบินของจีนได้นับเป็นความสำเร็จอีกครั้งของเครื่องบินรบจีนที่กำลังก้าวมาเทียบชั้นอเมริกา ท่านผู้ฟังครับล่าสุดรัฐมนตรีกลาโหมจีนออกประกาศคำเตือนโดยตรงถึงพันธมิตรของสหรัฐว่าหากอำนาจอธิปไตยของจีนเหนือไต้หวันถูกทำลายเนี่ยนะครับฐานทัพทหารสหรัฐในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จะถือเป็นเป้าหมายโดยชอบธรรมปักกิ่งจะไม่ยอมทนต่อการแทรกแซงจากต่างชาติกลายเป็นส่งการส่งสัญญาณชัดๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าสงครามการยึดเกาะไต้หวันนั้นมันกำลังจะเกิดปะทุขึ้นในไม่ช้าจีนไม่ต้องการให้อเมริกานะครับตระเตรียมอุปกรณ์ให้ทันการนะครับและฝังลกลากไปมากกว่านี้โดยเฉพาะในกัมพูชาการใช้ฐานทัพเรือเลียมนี่ครับถ้าอเมริกาเตรียมการพร้อมมันจะทำให้จีนเสียเปรียบและได้ประโยชน์ไม่มากพอเพราะฉะนั้นช่องว่างช่วงเวลานี้นะครับจึงเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่สุดที่จีนจะบุกยึดไต้หวันเพราะว่าหน้าต่างแห่งโอกาสเวลาแห่งโอกาสกำลังจะปิดลงและจีนก็กำลังจะผ่านจุดที่มีโอกาสมากที่สุดในการยึดไต้หวันไป พร้อมกันนี้นี่นะครับก็มีรายงานนะครับว่ากองทัพจีนได้ส่งกำลังทหารจำนวนมากไปยังมณฑลฟูเจียนเมืองที่อยู่ใกล้กับไต้หวันมากที่สุดแหล่งข่าวท้องถิ่นระบุนะครับว่าขณะนี้รอเพียงคำสั่งปฏิบัติการของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเท่านั้นทุกอย่างก็จะเริ่มดำเนินการตามแผนที่ผ่านการฝึกซ้อมและตระเตรียมกันมายาวนานตอนนี้เราเราท่านท่านนี่แหละครับก็ต้องตกอยู่ในความระทึกอีกครั้งหนึ่งเพราะสงครามตอนนี้มันอยู่ติดบ้านเราแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ